มือสองทั้งชุดก่อนใช่ไหมครับ
ถ้าหาของได้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ
<laughs> ถ้าหา
ถ้าหาของได้อยู่มันเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าหาของได้ก็อยู่ประมาณหลักหลักที่ อ่าไม่เกินสองหมื่น
เอาเป็นว่าหลวมๆเผื่อเผื่อบุก สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับวันนี้นะครับผมจะนำรถผมเองนะฮะเจ้า Kia Carnival คันนี้นะครับมาติดแก๊ส LPG นะครับถังโดนัทติดใต้ท้องนะครับแทนที่ยางอะไหล่ถามว่า ใช้น้ำมันแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนะฮะผมจะบอกให้เลยนะครับ ก็จนนะทีครับ <laughs> นะครับมันไม่ไหวจริงๆครับสำหรับน้ำมันนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาติดแก๊สกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเรื่องราคากันนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดในการติดตั้งนะครับสำหรับ ที่นี่นะครับแล้วก็สถานที่ด้วยนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะเผื่อให้ เอฟ ซี นะครับเผื่อใครอยากจะตามรอยมาติดนะฮะแล้วก็ลองปรึกษาราคาเขาได้นะครับแล้วก็จะขึ้นเบอร์ร้านเอาไว้ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับผมจะใช้นะครับผมก็ จะติดแก๊สเป็นหกสูบนะครับ หกสูบแล้วก็เป็นถังโดนัทวาล์วนอกติดแทนที่ยางอะไหล่นะครับรถที่ผมจะติดเนี่ยเป็นรถยนต์ Kia Carnival นะครับหกสูบเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี นะครับ นะฮะร้านที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นร้าน บี พี โรมันนะครับอยู่ตรงสามพรานนะครับก็เดี๋ยว อันนี้ผมจะทำคลิปไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่ทนราคาน้ำมันไม่ไหวนะฮะ ติดแก๊สมือสองนะครับอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับไม่เกิน หมื่นแปดพัน ราคานี้พร้อมใบวิศวะนะครับเป็นมือสองนะครับถังมือสองทุกอย่างมือสองหมดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ามันจะปรับเปลี่ยนตรงไหนให้เป็นมือหนึ่งได้บ้างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะครับกำลังเดินทางไปครับ การเดินทางมาร้านนี้นะครับก็วิ่งมาจากกรุงเทพนะครับพอมาถึงแยกเทียนดัดนะฮะหรือว่าเป็น ที่เขาเรียกบางคนเรียกว่าแยกโรงเรียนยอเซฟนะครับ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับร้านเนี่ยจะอยู่ก่อนถึง ฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับซ้ายมือนะฮะเป็นร้าน รับติดตั้งแก๊สออกใบวิศวะแก๊สนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะจะขายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะ เปลี่ยนซีล นะฮะก่อนขายด้วยนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะ <laughs> นอกเรื่องนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวกำลังจะไปที่ร้านนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย สามารถยืดหยุ่นได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าร้าน เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ รถสี่สูบนะครับราคาก็จะถูกกว่านี้นะครับโดยประมาณ ห้าพัน บาทนะครับอาจจะหมื่นต้นนะครับหรืออาจไม่เกิน หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับอาจจะรถหกสูบเนี่ยมันจะติดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็อุปกรณ์มือสองจะไม่ค่อยมี นะครับไปครับ
ป้ายร้าน บี พี Auto สามพัน บี พี Auto ใบวิศวะแก๊สเครื่องช่วงล่างแอร์ไฟไดนาโมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กันที่หน้าร้าน บี พี แล้วนะครับ รถที่ผมจะติดนะครับก็เป็น Kia Carnival นะครับโฉมปี สองพันสอง นะครับ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ นะฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ปุ้ยนะครับที่เป็นเจ้าของสำนักนะครับ บี พี Auto นะครับเดี๋ยวเราจะถามพี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ยครับถ้าติดหกสูบเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันครับสำหรับเจ้าเครื่องเดิม
ตัว
ตัวนี้
ตัว วี หก ตัวนี้นะครับ มันต้องถอดท่อ ไอ ดี ออกมาเพื่อที่จะเจาะฝัง ไอ ดี นะครับ
ตัวนี้ถูกไหมครับพี่
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ก็คือความยากของมันก็คือตัวนี้งานหินสุดแล้ว
ซึ่ง ใช่งานหินสุดแล้วก็ระวังพวกปลั๊ก
สำหรับเครื่องตัวนี้
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันกรอบๆนะครับ
ครับ
ระวังที่มันจะแตก
ถอดออกมาเนี่ยเราต้องต้องยกเครื่องไหมครับพี่
ไม่ไม่ไม่ต้องยกครับ
อ๋อแต่แต่ว่าจะถอดหลายขั้นตอนหน่อย
ก็ อ่าหลายขั้นตอนก็จะมามาพ่วงไดชาร์จนิดนึงเพราะว่าไดชาร์จจะบังส่วนนี้อยู่ส่วนน็อตของตัวนี้
อืม อ๋ออาจจะต้องมีการรื้อเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอ่อเวลาจะอยู่ประมาณสามวันถูกไหมครับพี่
ใช่ครับประมาณสามวันครับ
ก็ขอสอบถามพี่ปุ้ยครับก็คือถ้าเราจะติดชุดแก๊สมือสองสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นถังใต้ท้องนะครับโดนัทถังวาล์วนอก ชุดมือสองอ่ะพร้อมใบวิศวกรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ชุดมือสอง อ่าถังถังเป็นใหม่ใช่ไหมครับหรือว่าถัง
เอาเอาเป็นเอาเป็นมือสองทั้งชุดก่อน
มือสองทั้งชุดก่อนใช่ไหมครับ
ถ้าหาของได้อันนี้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ
<laughs> ถ้าหาของได้
ถ้าหาของได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ถ้าหาของได้ก็อยู่ประมาณหลักหลักที่ อ่าไม่เกินสองหมื่น
เอาเป็นว่าหลวมๆเผื่อเผื่อบวกลบนิดหน่อยไม่ไม่เกินสองหมื่นแล้วกัน
ครับ ครับครับ
มีทอนนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเป็นถังใหม่เลยนะครับพี่
ถ้าถังใหม่เลย
ถังมือหนึ่งอ่า
ซึ่งติดตั้งอ่าหกสูบเนี่ยพื้นฐานถ้ารถทั่วไปเลยที่ไม่ยุ่งยากนะ
อืม
อยู่สามหมื่นห้า
อยู่ประมาณสามหมื่นห้านะครับ
ครับผม
นะฮะอันนี้อันนี้คือของใหม่หมดเลย
ใช่ครับของใหม่พร้อมติดตั้งพร้อมใบรับรองครบหมดครับ
อ่าโอเคก็ราคาก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะแล้วก็อย่างของผมเนี่ยตอนนี้คุยกับพี่ปุ้ยไว้ว่าถ้าเอาเป็นถังใหม่อย่างเดียวแล้วอุปกรณ์มือสองนะครับพี่อย่างนี้พอได้ไหม
อ่าก็ก็จะเพิ่มเรื่องถังใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม
ซึ่งถังใหม่ถังโดนัทวาล์วนอกตอนนี้มันราคามันขึ้นนิดนึง
ครับ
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 ขึ้นนิดนึงก็อ่าอยู่ที่ว่าเรา หาอุปกรณ์ได้ไหมอีกนะตอนนี้
อ่าก็เป็นอุปกรณ์พวกจะมีพวกหม้อต้ม
ว่าหา อ่าหม้อ
หัวฉีดหกสูบ
ใช่ หม้อหม้อต้มไม่ไม่ยากครับ
หม้อต้มไม่ยาก
หม้อต้มหาได้หัวฉีดหาได้
ครับ
control control หกสูบจะหายากหน่อยไอตัวดีๆนะ
อ๋อ อ่าอ๋อเพราะว่ามันก็อยู่ที่สภาพที่เขาถอดมาด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ติดตามไปพร้อมกันนะครับว่าหลังจากผมติดตั้งแล้วผมจะเลือกเป็นชุดไหนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอ่อพักคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนสรุปอีกทีนะ แล้วครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปกันนิดนึงนะครับสิ่งที่ผมได้ทำกับเจ้าคันนี้ไปแล้วนะครับก็คือผมได้มาเนี่ยเกียร์พังเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความสะเพร่าของผมเองก็ได้นะครับไม่ไปโทษคนอื่นครับไม่โทษใครนะครับได้มาเนี่ยเกียร์พังคือวันแรกที่ขับได้มาปุ๊บเนี่ยเอาไป test จำเลยนะฮะยังไม่ทันได้ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ แต่จริงมันก็ไม่ควรพังง่ายนะแต่ว่าโดนไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปด้วยนะตอนที่ผมไปซื้อเกียร์ซื้อเกียร์มือสองนะครับแล้วก็ไปยกนะโดนไปประมาณเกือบสองหมื่นแล้วเดี๋ยวผมจะติดแก๊สเนี่ยผมตีคร่าวๆน่าจะประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะเดี๋ยวผมจะมา บอกอีกทีนะครับมามาดูกัน ก็อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับเครื่อง วี หก ของเจ้าตัวนี้ หลายๆคนนะครับก็จะบอกว่า ติดแก๊สเนี่ยจะรวนนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมไม่กลัวนะฮะผมมีช่างอยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ในการที่เราติดแก๊สเนี่ยแล้วมันจะรวนเนี่ยมันจะมีรวนอยู่ไม่กี่อย่างนะครับนะครับ ที่จะรวนก็คือมีพวกปลั๊กนะครับแล้วก็พวกท่อน้ำต่างๆพวกสายแวคคัมหรือว่าเป็นพวก ตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ air flow นะครับโดยมากที่จะรวนนะครับแต่ว่าถ้าเราทำจบนะฮะไหนๆถ้าเราจะรื้อมาแล้ววิธีที่ผมจะใช้นะครับที่พี่ปุ้ยเขาบอกนะฮะช่างใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจะถอด ไอ ดี ออกมานะครับ แล้วก็ในการที่ถอดเนี่ยผมก็จะให้เขาเปลี่ยนหัวเทียนไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าแล้วก็ให้เขาตรวจสอบพวกท่อน้ำต่างๆเห็นไหมฮะจะมีพวกสนิมอะไรเงี้ยตรงจุดที่มันจะสามารถเอ่อรั่วหรือ กร่อนได้ในอนาคตเนี่ยผมจะให้เขาจัดการให้เลยนะครับคือทำเต็มที่นะครับ นะฮะอันนี้ก็เพื่อให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับยังไงก็ ดูร้านนี้ไว้ได้นะฮะบางทีมือสองก็ไม่แพงนะครับแล้วก็จะถอดอันนี้มานะมันจะยากตรงการเจาะตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะต้องรื้อเยอะ นะจะต้องใช้เวลาประมาณสามวันนะครับบวกลบนะครับ อ่าเอาละแล้วเราก็ จะมา สรุปราคากันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะในการวางเครื่องหกสูบนะครับเป็นชุด ยูโรแก๊สถังใหม่นะครับห้าสิบสองหรือห้าสิบสี่ลิตรไม่รู้ ก็สรุปแล้วนะครับผมได้เลือกเป็น ชุด สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดังภาพนะฮะก็ต้องดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับก็เป็นการ adapt กันนะครับสำหรับชุดมือสองผสมกับมือหนึ่งนะครับอย่างของผมที่ใช้เนี่ยจะเป็นมือสองนะครับเอ่อแค่อย่างเดียวนะครับที่เป็นตัว อี ซี ยู นะครับเป็นกล่องอย่างอื่นใหม่หมดนะครับพวกถังหม้อต้มหัวฉีดรางเลิงท่อใหม่ทุกอย่างเลยนะครับก็ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยเอ่อถ้า เอฟ ซี มาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีส่วนลดนะครับเพราะโดยปกติแล้วติดชุดหกสูบเนี่ยจะอยู่มา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับบวกลบนะต้องอยู่ที่เอ่อของด้วยว่าเราจะปรับใช้เป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมจะทิ้งรถไว้ประมาณสามวันนะครับใช้เวลาการติดตั้งสามวันนะครับเพราะมันยากตรงการเจาะ ไอ ดี แล้วก็ผมจะซื้อหัวเทียนมาให้เขาเปลี่ยนเองนะครับเพราะว่าหัวเทียนเนี่ยที่นี่เขาไม่ได้เปลี่ยนให้เดี๋ยวผมจะซื้อมาทิ้งไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการนะครับเอ่อการติดตั้งแก๊สนะครับย่านสามพรานนะครับก็แนะนำอู่ บี พี Auto สามพรานนะครับไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ นะฮะสำหรับใครที่มีกำลังพอนะครับที่จะเติมน้ำมันก็ ก็เติมไปนะครับแต่ว่าใครที่ไม่พอนะฮะหรือว่าอยากจะประหยัดนะฮะในการพาไปครอบครัวไปเที่ยวได้ทุกวันหรือเที่ยวบ่อยๆนะรถแก๊สเนี่ยมันก็ทำให้คนเติมน้ำมันน้อย เติมเชื้อเพลิงได้น้อยลงนะครับแล้วก็เอาเงินส่วนที่ต้องเติมน้ำมันเนี่ย มา ซื้ออาหารทะเลยกตัวอย่างถ้าไปทะเลนะมากินมาเที่ยวมันเป็นค่าเข้านู่นค่าเข้านี่ได้ ได้ได้พอสมควรเลยนะครับต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยน้ำมันคงจะไม่ลงไปถึงยี่สิบแล้วล่ะยี่สิบกว่าๆคงไม่มีแล้วนะฮะด้วยสงครามด้วย เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะครับหลังจากที่ผมมารับรถแล้วก็จ่ายตังค์แล้วเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กันนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ขึ้นเขียงแล้วขึ้นเขียงแล้ว